ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเอาใหม่นะ
ผิด
เอาใหม่
ลุงต้องมอง
สวัสดีครับผมชื่อนายสมศักดิ์จิตเอื้อตระกูลนะครับปัจจุบันนี้อายุ 61 ปีครับมีชื่อเล่นว่าอ้วนนะครับในอดีตนะครับประกอบอาชีพรับราชการครูนะครับตำแหน่งสุดท้ายก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชัยนาทครับก็ใช้ชีวิตสบายๆนะครับอย่างข้าราชการบำนาญทั่วๆไปนะครับ เป็นคนที่เล่นสื่อออนไลน์อยู่2เรื่องก็คือเรื่องของ ทางกลุ่มไลน์กับเรื่องของ Facebook นะครับขณะนี้ครับก็มีความสนใจนะครับอยากจะเปิดเพจ Facebook ขึ้นมานะครับเพื่อจะใช้เป็นนะครับพื้นที่นะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับงานเกษตรงานปลูกป่านะครับและในขณะเดียวกันก็ต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กำลังใจกับคนที่คิดจะปลูกป่า สำหรับชื่อเพจนะครับชื่อว่าสวนป่าลุงป้าผอ.นะครับ มีแปลงสวนป่าเป็นของตัวเองอยู่2แปลงครับแปลงนี้ครับเป็นแปลงสวนป่าแปลงที่1นะครับแล้วก็มีแปลงสวนป่าแปลงที่2นะครับ แรงบันดาลใจในการปลูกป่าก็ส่วนหนึ่งนั้นนะครับต้องการจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้นะครับให้กับครอบครัวสังคมประเทศชาติผ่านการสร้างสวนป่านอกจากนั้นนะครับปลูกป่าก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มได้เช่นกันนะครับ ต้องขอบใจนะครับหลานนะครับก็ได้ชักชวนนะครับเข้ามาอบรมนะครับออนไลน์นะครับที่ผมหวังนะครับผมน่าจะมีความรู้ในเรื่องของการผลิตสื่อนะครับการตัดต่อวิดีโอเทคนิคต่างๆ จะมีปัญหาอุปสรรคก็คือในเรื่องนี้ครับ มีตัวเดียวจริงๆ ระหว่างที่อาจารย์ให้ความรู้ก็ดูไปนะครับแต่พอจบปั๊บเนี่ยต้องมาทดลองสัญลักษณ์บางตัวมันไม่เหมือนกับเครื่องผมอ่ะก็จะติดขัดอยู่บางส่วนเหมือนกันการให้คำปรึกษาหลังจากอบรมเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมนะครับเข้าถึงผู้ที่ให้คำปรึกษาก็คือน้องบัดดี้ได้ง่ายขึ้น
สวัสดีครับผมชื่อนายสิทธินนท์เพชรเกินนะครับชื่อเล่นชื่อว่าพันธ์ครับปัจจุบันอายุ 24 ปี ครับที่สนใจโครงการนี้นะครับเพราะว่าอยากทำอะไรที่ใหม่ๆครับเพราะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองแต่อะไรที่เราไม่เคยทำแล้วมันเป็นสิ่งใหม่ๆเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าได้ความรู้เพิ่มเติมไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกก็มีเกรงบ้างว่าเอ๊ะคุณลุงเขาจะ ทำได้ไหมจะได้หรือเปล่าหรือว่าลุงเขาจะเกรงเราไหมหรือเขาจะกล้าทำหรือจะอะไรยังไงไหมแต่พอได้มาลงพื้นที่จริงๆเนี่ยครับลุงเขาพร้อมที่จะเรียนรู้เปิดใจที่จะยอมรับมันอย่างเงี้ยครับเขาดีมากๆครับเขาตั้งใจแล้วก็สนใจที่จะทำมันจริงๆครับ
ถ่ายแบบนี้ควรจะแนวตั้งหรือแนวนอน
การมาสอนผู้สูงอายุที่นี่เหมือนแบบเขาเป็นพ่อแม่เราคนนึงเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เราคนนึงแล้วเราก็มีโอกาสได้นำสิ่งที่เรารู้เนี่ยไป ช่วยเขาไปสอนเขาในสิ่งที่เขายังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีสาระดีๆนะครับที่จะมาพูดคุยกับ คุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ
ให้มันสบายกว่านี้ช้าๆกว่านี้เหมือนเล่าให้พวกหนูฟังอะค่ะ
ให้สบายๆ
อืม
เมื่อกี้ดูเก่งนิดนึงด้วย
มันเป็นทางการเกินใช่ไหม
ใช่อะ
เอาใหม่ถ่ายใหม่ก็ได้ค่ะ
กล้องหน้าปุ๊บแล้วลุงก็แบบครับลุงพามาทัวร์
แบบ พาเดินทัวร์แล้ว
ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆอะไร
มันกลับไปกลับมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับให้มันมีหลาย ๆ แบบเพิ่มความน่าสนใจ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับลุงผอ.ได้พาคุณผู้ชมนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับแปลงสวนป่านะครับแบบ360องศานะครับ
คือคุณลุงเขามีพล็อตเรื่องอยู่ในตัวอยู่แล้วครับว่าวันนี้เขาจะทำอะไรพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรต่อไปเขาจะนำเสนอในรูปแบบไหนเขาจะแชร์อะไรต่อให้คนในเพจเขาอย่างเงี้ยครับ
พอเราเลื่อนตรงเนี้ยไปที่สีเหลือง ก็แสดงว่าเรากำลังอยู่ที่ไฟล์นั้นประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ตัดค่ะ
เชื่อว่ายังไงคุณลุงก็ทำต่อแล้วก็ทำได้แน่นอนครับเพราะว่าคุณลุงเก่งมากครับ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้นะครับ วันนี้มาดูมะขามของลุงครับเป็นมะขามแดงสยามตรงนี้ครับต้องบอกเลยว่าได้ประโยชน์นะครับในเรื่องขององค์ความรู้ได้อย่างเต็มที่ก็คิดว่าหลังจากนี้นะครับก็คงต้องใช้เวลากับการฝึกฝนเพิ่มทักษะอีกเล็กน้อยนะครับก็พบกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้นไม้
ต้องมาไลฟ์ทุกเช้าเมียก็ขว้างหัว ไม่ชงกาแฟกินหรือ
สมมุติว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยคลิปมันยาวใช่ไหมครับเราก็ย่
มันยาวจัดใช่ไหมมันงั้นมันช้าใช่ไหมได้
อย่อย่อ ย่อ ให้มันเห็นหลายๆคลิป ลุงลองย่อครับย่ออีกครับย่อเลยใช่นี่ไง
จะได้เห็น ถึงมันก็พอได้แล้วใช่ไหมมันก็เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
โอเค
ในส่วนของการตัดต่อก็คือก่อนหน้านี้ลุงเขาซ้อมมาในรูปแบบของ KineMaster ทีนี้เรามาสอน VN ลุงเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลุงซึ่งลุงเขาทำได้แล้วก็ตัดต่อได้ลงคลิปได้ไงครับ
บางอย่างเราก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดค่ะแต่ว่าเราก็ไปหาข้อมูลในส่วนที่เราไม่เข้าใจไปเรียนก่อนคุณลุงแล้วก็เอาที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยมาสอนคุณลุงก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างข้อมูลของคุณลุงแล้วก็ของเราก็จะได้ช่วยเขาตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ ลุงผอ.นะครับพาคุณผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับต้องบอกว่าก่อนอบรมเนี่ยครับเรื่องการตัดต่อนี่มีความรู้เป็นศูนย์แต่วันนี้ก็คิดว่าเกิน 50% ขึ้นไปผมเชื่อว่าผู้สูงวัยที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยยังมีอะไรดีๆนะครับที่จะบอกสาธารณชนได้นะครับก็จะนำความรู้ประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับในแต่ละบุคคลนะครับเผยแพร่นะครับสู่โลกออนไลน์ให้เกิดประโยชน์กับผู้สูงวัยด้วยกันหรือแม้แต่เด็กและเยาวชนรุ่นหลังนะครับได้เห็นประสบการณ์ของผู้สูงวัยและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมันจะได้นะครับได้ใจกับลูกหลานจะคุยภาษาเดียวกันครับให้กำลังใจครับสู้ๆครับ